สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงถามโทรหาปู่ไชยวานก่อนเพิ่นได้ละไปเนาะ แต่ว่าเห็นเพิ่นส่งไลน์มาให้แวบๆก็บ่ทันเบิ่งข้อมูลพอปานใดเนาะค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เจ๊แดงนะคะเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจ กราบนมัสการค่ะปู่ ฮัลโหล
จ้า
โอ้ยมาแต่วัดพึ่งเดี๋ยวนี้ <laughs> งานน้องเสียชีวิตน้องหมู่ ค่ะวัตมา
จ้า
ได้แล้วมันบ่ค่ะปู่
จ้าได้ตามส่งไปหันละ
ก็ยังบ่ทันได้เบิ่งละเอียดเลย เห็นเห็นผู้ไล่มากกับฟ้าวกดโต้มาเลย ยังบ่ทันวิเคราะห์อยู่ ยังว่า มีมีมีวิ่งบนบ่ค่ะปู่เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ อ๋ออ๋อ วิ่งวิ่งหา ล่องเจ็ดเนาะค่ะปู่ให้ล่างเนาะ บน
จ้าตามนั้นล่ะ
บนวิ่งสองบ่ค่ะปู่ สองตัวเดียว
แม่น
งวดก้อนวิ่งล่าง ปู่ว่าหาตัวใส่เอาเนาะถ้ามักเนาะ
จ้า
เอาสาม งวดนี้งวดนี้ยังมีตัวร่องอยู่เนาะปู่เนาะ
มันมีตัวร่องก็สิ ตัดทิ่มก็เสียดายมันอยู่
อ๋อค่ะ ถ้าสองถ้าสอง
เด่นหัก
ถ้าสองเจ็ดว่ามาบนก็คงสิมาลางปูให้มาถึงสองเนาะ
จ้า ล่างคิดว่าสิเป็นหานี่ละล่าง
อ๋อค่ะ
แต่แต่กันเก็บไว้คือ
อ๋อ ว่าศูนย์หาคือมาแห้งแต่ปู
บ่
มาทุกอาจารย์คือวางหันเลย วางหันมาสี่เก้าแห้งแท้
จักแล้วสิมาแห้งมาคอยละมาหาก็ได้
อาจารย์แต่ละอาจารย์มาสี่เก้าสี่เก้าโอ้มาแห้ง งวดนี้มาศูนย์หาแห้งเลยมาเก็บทุกอาจารย์ค่ะ มาเก็บทุกคนเลยศูนย์หา มาเทียบทุกคนเลย ศูนย์กับหา แต่ว่า ข้างบนปักหลักสองเนาะค่ะปู
อ่า
ค่ะ
หาได้หาได้สองนี่ละ
ได้สอง
มันมัก แต่ก็มั่นใจว่าสองต้องมาละบน
สองตรงมาผล ยังมาหอดสองเก่าเนาะปู
บ่
สิขึ้นถึงสองเก่าบ่
บ่ฮอด
ค่ะหอดเนาะ
ฮอดตอนนั้นละตั้ง <coughs> ตั้งแต่สองแปดยังสิว่าสิว่าแม่นอยู่เขียนไปฮอดสองแปดซื่อๆสองหกสองเจ็ดเท่านั้น
อ๋อ ค่ะ เขียนสองแปดเพียมันเลยขึ้นไปมันบ่ค่ะ
เขียนมันเลย
เอามันสิบ่ลงมาใส่สองหาตัวคู่กับล่างนี่บ่ <laughs> เนาะ เป็นไปได้บ่
จ้ะเป็นหน้าแล้วมันบ่มีนะ
อ๋อ
มันมีโตมันขาดอยู่สองห้าสองสี่ก็ได้
อ๋อสองห้าสองสี่กับบ่น่าสิมาแม่นบ่ค่ะปู่
แม่น
อืม หามันสิมาล่างเท่านั้น เอาไผมักสองห้าก็จัดคือเก่าล่ะเนาะปู่
จ้ะ
มันอยู่มันมาล่างมันอาจสิมาบนมาล่างนำกันก็ได้ แต่สองเจ็ดยังมานี่
เลข เลขมันอยู่ข้างบ่หนีจากตัวเก่าที่มันออกแล้วดอกเลขแต่ละงวดมันยังตัวข้างอยู่คือเก่านั่นล่ะ
ค่ะค่ะ สาธุค่ะปู่ ขอให้ออกแห้งๆเนาะงวดนี้มันๆค่ะค่ะกราบนมัสการค่ะปู่
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ เอา ขอบบุญ ขอบคุณปู่ หลายๆที่ให้ข้อมูลพวกเฮาเนาะค่ะเนาะ อืม เอาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะท่านผู้ชม เอาเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ค่ะท่านผู้ชมก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้แดงให้เด้อค่ะเด้อกดติดตามด้านปุ่มขวามือคำว่าติดตามกดลงไปเที่ยเดียวห้ามกดอีกบ่ว่าคลิปใดขึ้นมาก็ห้ามกดอีกกดแล้วกดเลยได้เที่ยเดียวเท่านั้นค่ะเนาะ ถ้ากดอีกมันจะเด้งออกเนาะกะ โป้มือซ้ายซ้ายของท่านผู้ชม ให้กดตรงโป้มือขึ้นจังซี่เด้อค่ะเด้อ อ่า ด้านซ้ายให้กดไลค์ให้เพื่อเป็นกำลังใจ เห็นไลค์หลายๆเฮาก็มีกำลังใจเนาะค่ะท่านผู้ชม คือท่านชอบพวกเราเนาะ อ่ะ เข้ามาแล้วค่ะ <laughs> อุดหนุนเจ๊แดง สนับสนุนเจ๊แดงด้วยการ ซื้อครีมก็ได้ค่ะ รักเจ๊แดง รักตัวเอง รักตัวเอง รักเจ๊แดงก็ นี่ตอบโจทย์หน้าสวยหน้าใสหน้ามีออร่า ถ้าครีมหยังลงไปเฮาก็สวย ด้วยการบำรุงกลางคืน day cream บำรุงกลางคืน ฟื้นฟูสภาพผิวบ่ให้มีริ้วรอยนะคะเนาะ รับรองรับรอง ไอ้ปุกที่สองเห็นผล เห็นผลแตะปุกแรกค่ะ แต่ว่ากระปุกที่สองท่านจะเป๊ะเลยถ้าใช้หมดเนาะ กล่องหนึ่งก็ใช้ได้ชุดหนึ่งก็ใช้ได้เดือนกว่าถึงสองเดือนเนาะ แล้วก็มีชุดหรูอยู่แค่ห้าสิบชุดนะรอบนี้มีห้าสิบชุดค่ะ เจ๊แดงสั่งมา มันมีแค่นั้นเพิ่นให้เท่านั้นเนาะในชุดหรูที่จะส่งต่างประเทศเพิ่นแถมมาให้ห้าสิบห้าสิบชุดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ day cream บำรุงกลางวันเนาะค่ะป้องกันแสงแดดป้องกันแสง ยู วี อหยังกับประมาณบำรุงกลางวันมันสิฟื้นฟูสภาพผิวในช่วงกลางวันของเราให้แลดูเด็กลงเนาะค่ะ ให้แลดูเด็กลงหน้ากระชับขึ้นเนาะ พร้อมด้วยสบู่เนาะค่ะสบู่ขาว สบู่ส้มลดฝ้าสบู่ขาวบำรุงผิวหน้าให้กระจ่างใสนุ่มนวลแล้วก็ ทาแป้งทาครีมอะไรลงไปมันก็เข้าหน้าเนาะค่ะเนาะคือชุดบำรุงเต็มชุดของเราชุดหนึ่งกับพันสามร้อยบาทถ้วนเนาะค่ะเนาะ ในราคาแพ็กเกจ แพ็กเกจไอ้ หรูที่จะส่งต่างประเทศมีห้าสิบผู้ใดมาทันก็ทันเนาะแต่คาดว่าสิบ่ทันเด้อถ้ามาไทยๆเนาะนี่นี่ก็เริ่มทยอยส่งแล้วค่ะท่านผู้ชม <coughs> ก็ของเฮาออกมื้อละหลายหลายชุดค่ะมื้อละเกือบร้อยเนาะ มื้อละเกือบสี่สิบห้าสิบชุดเนาะ นะออกทุกมื้อค่ะสั่งของมาทุกมื้อแล้วก็ออกทุกมื้อเด้อค่ะของเฮาเอาเว้าหลายไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมโอ้ Jedankก็เว้าหลายขอโทษทีนะคะ รัก Jedank อยู่กับ Jedank นานๆฟัง Jedank เว้า <laughs> มันบ่ไร้สาระเด้ค่ะหน้าเฮาสวยผู้หญิงเฮาผู้หญิงเฮาต้องการความสวยถ้าผู้ชายก็ขอโทษด้วยผู้ชายก็ใส่ได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะผู้ชายก็ใช้ได้ดีเลยแหละนะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมปู่ไชยวาน วิ่งบนสองนะคะจับคู่สองหก สองเจ็ดสองแปด เพิ่นกะ วงไว้ให้ที่สองหก ล่องมากก็คือสองเจ็ด ถ้ามาสูงสุดก็คือสองแปดจะตามมา มีได้แค่นี้เพิ่นว่า เนาะ ข้างล่างก็วิ่งห้า รองเจ็ด ศูนย์ห้า หนึ่งห้าสองเจ็ด พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อค่ะท่านผู้ชม เนาะ นี่ เบิ่งเบิ่งตัวนี้จะ ดีกว่าค่ะท่านผู้ชม ที่ปู่เพิ่นส่งไลน์มาให้เนาะทั้งไลน์ตัวหนังสือเพิ่นจะมีความสวยงามเป็นระเบียบกว่า Jedank จักหน่อยเนาะค่ะ บ่จักหน่อยละมากๆ <laughs> เบิ่ง Jedank เด้อเพิ่นน่ะ ลายมือบ่ได้เรียนคือเพิ่นเนาะ ปู่ไชยวาน ของปู่ไชยวานเด้อค่ะเด้อ พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ เลขเพิ่นก็เข้าตลอดมี เข้ามาสามสี่งวดเนาะค่ะมาหลุดงวดที่แล้วงวดที่แล้วก็ถือว่าบ่หลุดเลขวิ่งเพิ่นเพิ่นก็บอกอยู่ว่าเจ็ดอยู่ข้างล่างให้หาตัวมาใส่เอาถ้าผู้ใดมักหยังเนาะ เจ็ดอยู่ล่าง แต่เพิ่นมักเจ็ดสามสามเจ็ดเนาะ เพิ่นก็ใส่สามเจ็ดเจ็ดสาม เพิ่นก็บอกไว้ว่าถ้าผู้ใดมีตัวใส่ก็หามาใส่โลด แต่ที่แน่ๆมาเจ็ดเพิ่นว่า ก็ถูกเนาะค่ะท่านผู้ชมเจ็ดเก้า ข้างบนเพิ่นให้ตัวใด แต่ก็บ่ถูกเนาะค่ะท่านผู้ชม ข้างบนให้ตัวใด อ๋อนี่ค่ะ บนเพิ่นบ่มีตัววิ่งให้งวดก่อนเนาะ งวดก่อนบ่มีตัววิ่ง เข้าแต่ห้าตัวเดียว บ่มีตัววิ่งซอยเพิ่นหนักสามนะ ท่านผู้ชมเพิ่นหนักสาม แต่ว่าก็สี่ แต่ว่าก็ห้าสี่หลักร้อย จับถูกอยู่ เจ็ดข้างล่างหาตัวใส่เอาเพิ่นบอกเนาะ อันนี้คืองวดนี้ค่ะ งวดนี้ บนวิ่งสองสองหกเป็นตัวเด่น สองเจ็ดเป็นตัวรอง ท้ายๆแผ่วๆกับสองแปดเพิ่นว่า ข้างล่างวิ่งห้าร่องเจ็ด ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองเจ็ด ศูนย์ห้ามาแทบทุกเจ้าเด้อค่ะท่านผู้ชมที่เจ๊แดงลงคลิปไปเนาะ ศูนย์ห้า ชักจะมาแรงเหมือนงวดสี่เก้าแต่ว่า มันก็บ่ฟื้อฟ้าคนตอนนี้คือ J แดงเพราะว่ายังเงียบๆอยู่หรือ J แดงยังเงียบอยู่บุ วิ่งงานนั่นงานนี่เมื่อย บ่ได้ออกไปไส ปู่บอกว่าหาคงสิมาคือเก่า ส่วนหยังใส่เนาะหาหนึ่งหาคนก็ให้มาหลายเด้อค่ะ หนึ่งหาเสี้ยนอื่นก็มีคือกัน ศูนย์หาหนึ่งหา นะคะ สองเจ็ดเทียบว่าอยู่บนมันจะน่าจะมาล่างเนาะ อ้าว ไปแล้วไปใช้แล้วบัดนี้ อ้าว ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ <coughs> เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลฝากไปหาซื้อไว้โชคไผบุญมั่นคือว่า ผู้มีบุญมีโชคก็ถูกคนเฮามีบุญทุกคนล่ะค่ะบุญน้อยบุญหลายแล้วก็ จะมีความโชคดีก็อยู่ที่เดือนที่ปี ราศีลัคนามันตรงกันบ่ J แดงก็เชื่อแน่ เชื่อห้าสิบห้าสิบอยู่เด้ค่ะโชคดวงอ่านประจำเนาะ ผู้ใดโชคดี ปีหน้า J แดงจะโชคดีหลายก็ปีนี้ค่ะท่านผู้ชมให้ผ่านพ้นอายุหกสิบนี้ไปก่อนเนาะ ผ่านหกสิบไปอีกจักสองสามเดือนเพิ่นว่า J แดงจะมีโชคหลายกว่าปีนี้นะปีหน้านะ อ่าใช้พิจารณาเป็นการ ใช้พิจารณาโปรดใช้ พิจารณาเอ่อญาณในการรับฟังค่ะ เนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะคะ เนาะเลขปู เป็นความเชื่อส่วนบุคคล บางคนก็เชื่อหมอดูบ่เชื่อหมอดู หมอดูคู่หมอดาวห้อยหมอดูก็อยู่กับคนไทยมาแต่ดึกดำบรรพ์จนเท่าเดี๋ยวนี้วิชาชีพหมอดูยัง ยังยังอั่นเชื่อถือได้นะเพิ่นเปิดดูดวงคนวิวเพิ่นก็เป็นแสนเป็นล้านเนาะ หมอดูต่างๆฉะนั้นความเชื่อกับคนไทยนี่มันเป็นของคู่กันมานาน บาปบุญคุณโทษก็คู่กันมานานเวรกรรม บาปกรรมก็คู่กันมานานกับคนไทย เพราะฉะนั้นการดูดวงโหราศาสตร์ก็คู่กับคนไทยไปตลอด ตั้งแต่บุตรบรรพบุรุษ ในวังเพิ่นมาเนาะ ดูฤกษ์ดูยามเอาชัย เป็นความเชื่ออยู่ ปีหน้าเจ๊แดงรวยๆเฮงๆกว่าเก่า ปีนี้พอได้กินค่ะเพิ่นว่าเนาะ เอาท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกันนะคะ งวดวันที่ สิบหก กันยา สองห้าหกสี่เนาะค่ะ รอลุ้นลุ้นวันที่ สิบหก อู้นานหอดคือสิม่วนกันเอ้าท่านผู้ชมโชคดีขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปต่อไป เป็นของแม่ แม่แม่สารคามแล้วก็ ของคุณกัญญาเนาะค่ะอดใจรอค่ะท่านผู้ชมให้ เจ๊แดงโทรหาเพิ่นค่ะ ก่อนแต่ว่าเลขก็อยู่ในมือ J แดงล่ะคุณกัญญาน่ะ J แดงก็ว่าท่านได้ซื้อจักโตดอก รอรอคุยกับคุณกัญญาก่อนเนาะ รอหลายท่านมาร่วมกันเบิ่งพิจารณารอของปู่ไชยวานของปู่สี่ศูนย์ ของคนอื่นมาร่วมกันก่อนว่าตัวใดน่าจะมาแห้ง จะมาเบิ่งกระใส่กับของคุณกัญญาเนาะ ก็จังสิซื้อค่ะท่านผู้ชม เนาะ รอลง รอลงคลิปไปก่อนก็ได้รอพิจารณาของคุณแม่ คุณแม่สารคามก่อนเนาะ เรามาเบิ่งใส่กันครูบาอาจารย์หลายๆท่านตัวใดความน่าจะมาเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่